เราก็เลยทำหลังคาเนี่ยให้มูจิมูใจเหมือนเหมือนกันไปเลยนะครับ เป็นสีแบบโทนใกล้ๆกัน ที่เห็นเป็นปูนอย่างนี้ไม่ได้เรียกว่า footing นะครับ ที่เห็นเป็นปูนนี่ไม่ใช่นะครับ เท้าแขนแบบนี้เรียกว่าเท้าแขนระแนง ซึ่งเป็นเท้าแขนที่ค่อนข้างจะแข็งแรงรับน้ำหนักได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ไม้พื้น ดับเบิลยู พี ซี ยี่ห้อ อาร์ โอ ดับเบิลยู พี ซี นะครับ เป็นไม้พื้นที่ร้านผมเนี่ยชอบมากนะครับ นี่นะครับ ติดเป็นไฮไลท์ไว้อย่างนี้นะครับ ตรงนี้เป็นไฟริบบิ้นรอบโครงเนาะครับ สวัสดีครับ ผมช่างปอง Papa Roof นะครับผม ตอนนี้ผมพามาดูงานหลังคาสวยๆ งามๆนะครับ ที่โครงการอนาสิริรังสิตคลองสามนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลย ต้องบอกก่อนเลยว่าโครงการบ้านของอนาสิรินะครับ โครงการบ้านแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะครับผม ตรงนี้มูจิมูใจกันมากเลยนะครับผม แล้วสีที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นสีออกโทนออกน้ำตาลนะครับ แบบ earth tone นะครับผม แล้วก็จะเป็นตัดกับสีเทานะครับ แบบนี้เลยก็มีความสวยงามและเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นนะครับสำหรับโครงการอนาสิรินะครับผม ซึ่งตรงนี้เราก็เลยทำหลังคาเนี่ยให้มูจิมูใจเหมือนเหมือนกันไปเลยนะครับ เป็นสีแบบโทนใกล้ๆกัน ซึ่งตรงนี้เราใช้เป็นโครงเหล็ก สาม ชั้นนะครับ ด้านบนเนี่ยเราเป็นเหล็กกล่องสามคูณนิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็ถัดลงมา layer ที่ สอง เป็นเหล็กกล่องหกคูณสอง แล้วก็ layer ล่างเนี่ยเป็นเหล็กกล่องสี่คูณสองนะครับ เรามีการทำสีแบบ two-tone สีแบบ two-tone คืออะไร ก็คือการทำสีแบบสลับกันนะครับ เราไม่ใช่ทำเป็นสีแบบโทนเดียว เราเป็นสีแบบ two-tone ให้เลยนะครับผม แบบนี้นะครับ ด้านบนออกเป็นสีน้ำตาล ตรงกลางเป็นสีเทา แล้วก็ด้านล่างเป็นสีน้ำตาล ใต้โครงนะครับ ตรงนี้ยังเป็นสีเทาด้วยนะครับ ตรงนี้เรามีการสลับสีเพื่อความสวยงามให้ดูมีลูกเล่นสวยงามเลย แล้วก็ในส่วนของเสาแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับเรียกว่าเสาระแนงรัดเสาคำว่าเสาระแนงรัดเสาคืออะไร เสาระแนงเนี่ยก็คือเป็นเสาที่เป็นสี่คูณสองอยู่ด้านนอก แล้วด้านในเนี่ยเป็นเหล็กนิ้วคูณนิ้วอยู่ข้างในนะครับ แล้วคำว่ารัดเสาก็คือตัวรัดเสาตัวนี้ครับผมที่เป็นสีเทาๆเนี่ยเขาเรียกว่าตัวรัดเสามีไว้นะครับเพื่อความสวยงามหรือเป็นการประดับให้มีลูกเล่นมากขึ้น แล้วเราก็ได้ทำการตัดสีเป็นสี two-tone เพื่อให้เข้ากับโครงหลังคานะครับ ซึ่งต้องบอกว่าในส่วนของเสาเนี่ยเราลงเข็ม micropile กันไว้ สอง หลุมเลยทีเดียวนะครับผม แล้วเสาเราเนี่ยก็มาตั้งอยู่ด้านบนของเข็ม micropile อีกทีหนึ่งนะครับ เราลงเข็ม micropile แล้วเนี่ยเรามีการทำ footing นะครับ ก็คือทำเป็นตะกร้อขึ้นมาก่อน แล้วก็เป็น footing ก่อนที่จะเป็นเสานะครับผม แล้วพอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีการก่อหัวเสาเพื่อที่ว่าตรงนี้เราป้องกันน้ำผ่าน ถ้าน้ำมันโดนหัวเสามากๆเข้ามันจะเกิดสนิมได้นะครับ แต่ตรงนี้พอเราก่อปูนขึ้นมาให้มีระดับยกขึ้นมาจากพื้นลงรถหน่อยนะครับ มันจะได้ไม่โดนน้ำนะครับตรงนี้ ในส่วนของแผ่นหลังคา หลังเนี้ยเรามุงแผ่นหลังคาด้วยแผ่นเมทัลชีท พี ยู นะครับผม พี ยู ก็คือ โพลียูรีเทน นะครับหรือเป็นฉนวนโฟมนะครับตรงนี้ก็กันเสียงกันความร้อนได้ดีประมาณหนึ่งนะครับผมเราก็ใช้เป็นเมทัลชีท พี ยู ทั้งหมดเลยนะครับในส่วนของโรงรถและก็ในส่วนของตัว L นะครับตัว L เนี่ยก็คือเป็นส่วนของเชฟหน้าบ้านเนี่ยพอเราทำโรงรถเป็นพื้นที่เต็มเนาะเราทำพื้นที่ตรงหน้าบ้านออกมานิดนึงเนี่ยเวลามองเนี่ยมันดูเหมือนเป็นตัว L เวลาเราทำเนี่ยครับเราทำเป็นเท้าแขนแบบนี้รับไว้ได้นะครับแต่ว่าเราต้องบอกก่อนว่าในการยื่นของเท้าแขนเนี่ยก็มีระยะยื่นที่จำกัดนะถ้าเกิดเรายื่นมากเกินไปเนี่ยบางทีมันอาจจะรับน้ำหนักไม่ได้มีโอกาสที่โครงจะโค่นได้นะครับแบบนี้นะครับแต่ว่าเท้าแขนแบบนี้เรียกว่าเท้าแขนระแนงซึ่งเป็นเท้าแขนที่ค่อนข้างจะแข็งแรงรับน้ำหนักได้ดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีการตัดสีให้เข้ากับโครงไปด้วยแบบนี้นะครับผมจริงๆตัว L เนี่ยถ้านิยมสุดจะมีอยู่สี่ไซส์นะครับมีเมตรยี่สิบเมตรห้าสิบเมตรแปดสิบแล้วก็สองเมตรนะครับขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของระยะยื่นของโครงโรงรถด้วยแล้วก็หน้าบ้านด้วยนะครับแล้วก็ผนังของบ้านด้วยนะครับก็สามารถสอบถามได้จากหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้เราติดไฟไว้สองดวงนะครับแล้วก็เราติดไฟในส่วนของโรงรถไว้อีกสามดวงกันเลยทีเดียวนะครับโครงออกเป็นสีเทาอ่อนๆนะครับเราก็เลยติดไฟเป็นโคมกระบอกนี่โคมกระบอกสีขาวแต่ไฟเป็นไฟแสง warm นะครับในส่วนของรางน้ำเนี่ยครับตัว L เราก็มีรางน้ำนะครับแล้วก็ต่อท่อมาลงในส่วนของโรงรถตรงนี้ก็ต่อมาลงตรงนี้เป็นพื้นคอนกรีตเขาก็รับน้ำแล้วก็ปล่อยออกถนนไปได้เลยนะครับและในส่วนของโรงรถเนี่ยก็ต่อเป็นท่อน้ำทิ้งสองท่อช่วยกันนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าร้านเราเนี่ยให้ท่อแบบไม่กักกันเลยนะครับลูกค้าอยากติดสองผมก็ติดให้สองนะผมไม่ได้คิดเพิ่มนะเพราะว่ามันเป็นข้อดีนะครับการที่เราติดน้ำทิ้งเยอะๆเนี่ยมันช่วยในการระบายน้ำมันจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องเวลาน้ำล้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าท่อน้ำตันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเรามีการช่วยกันถึงสองท่อเลยทีเดียวนะครับผมอันนี้ก็เป็นภาพรวมของด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลังกันต่อเลยนะครับตามเลยตอนนี้ผมก็พามาดูด้านหลังบ้านนะครับซึ่งหลังบ้านหลังนี้ต้องบอกเลยว่าทำไว้อย่างสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับก็จะมีในส่วนของหลังคาเนาะและก็มีในส่วนของไม้พื้น ดับเบิลยู พี ซี เดี๋ยวผมพูดในส่วนของหลังคาก่อนแล้วกันเนาะหลังคาเรามุงไว้ด้วยแผ่นเมทัลชีท พี ยู นะครับเหมือนกับด้านหน้าเลยเนาะพิเศษของหลังบ้านเนี่ยก็คือว่าเรามีการติดตั้งนะครับเป็นแผ่นใสเอาไว้นะครับสองแผ่นแบบนี้เลยนะเวลาการใช้งานเนี่ยมันจะได้ไม่อึดอัดจนเกินไปนะครับตรงนี้เรามีการติดเป็นแผ่นใสไว้แบบนี้เลยนะซึ่งแผ่นใสแบบนี้ข้อดีก็คือแสงก็จะลงมาได้เต็มๆเลยเขาสามารถที่จะใช้ร่วมกันได้นะระหว่างแผ่นใสที่เข้าหล่อนกับแผ่นเมทัลชีทนะครับผมแล้วตรงนี้ฐานล่างนะครับเรามีการลงเข็มไมโครพายกันไว้นะครับแน่นๆกันเลยทีเดียวนะครับตรงนี้ลงไว้หกต้นนะครับบางทีลูกค้าถามว่าโหช่างต้องลงเข็มไมโครพายเลยเหรอสิ้นเปลืองจังหกเมตรก็ลงได้นะครับแต่ ถ้ามันทรุดล่ะ มันทรุดเนี่ยการทรุดมันไม่ได้ทรุดเท่า ๆกันนะครับ มันเกิดที่ว่าสมมติฝั่งนี้ทรุดห้าเซนฝั่งนี้ทรุดสามเซนฝั่งนี้ทรุดสองเซนนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันทำให้ไม้เนี่ยดีดโก่งขึ้นมา พอลูกค้าเอาโซฟามาตั้งตั้งไม่ได้ครับ การใช้งานพื้นที่ตรงนั้นใช้ไม่ได้ ผมเลยแนะนำว่าลงเข็มไมโครพายไว้นะครับ ยอมสิ้นเปลืองเพิ่มอีกนิดนึงนะครับผมได้งานที่มีความคงทนถาวรมากกว่า ตรงนี้นะครับเป็นไม้พื้น ดับเบิลยู พี ซี ผมใช้ไม้พื้น ดับเบิลยู พี ซี ยี่ห้อ อาร์ โอ ดับเบิลยู พี ซี นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นไม้พื้นที่ร้านผมเนี่ยชอบมากนะครับผมเพราะว่าเป็นไม้พื้นที่มีคุณภาพค่อนข้างดีเลยนะครับผมมีความสวยงามผิวสวยงามนะครับ แล้วก็มีสีให้เลือกเยอะ แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ เราก็มีการนี่นะครับ ติดเป็นไฮไลท์ไว้อย่างนี้นะครับ ตรงนี้เป็นไฟริบบิ้นรอบโครงเนาะ เวลาเราออกมาใช้งานพื้นที่ด้านหลังเนี่ยจะได้ไม่มืดจนเกินไปนะครับ เรามองแล้วก็ยังสวยงามด้วยนะ นอกจากประโยชน์ของเขาเนี่ยมีในเรื่องของความสว่าง แล้วก็มีในเรื่องของความสวยงามด้วย แบบนี้ก็ต้องบอกว่ากิ๊บเก๋กันเลยทีเดียวนะครับผม ตรงนี้นะครับไฟริบบิ้นของเราแบบดีนะครับ แบบมีซิลิโคนหุ้มเอาไว้ เพื่ออะไรป้องกันน้ำเข้าไปครับ เพราะว่าถ้าน้ำเข้าไปโดนไฟริบบิ้นอาจจะช็อตแล้วก็เกิดการทิปของเบรกเกอร์อะไรพวกนี้ได้นะครับผม ตรงนี้เรามีการใส่ใจแล้วก็เคลือบเอาไว้ตลอดทั้งเส้นนะครับ หลังบ้านเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า เจอตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถังแซกหรือว่าจะเป็นดักไขมันนะครับผม อันนี้เจอกันตลอดเลยเนาะ เราจึงทำเป็นช่อง service เอาไว้ให้กับลูกค้านะครับ ตรงนี้นะครับไม่ใช่มีแค่ฝาเดียวเนาะ เราก็ทำฝากันไว้ สอง ฝาเลย เพื่อที่ว่าวันหนึ่งถ้าลูกค้าต้องการจะ service นะครับ ก็สามารถที่จะ service ได้ด้วย แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะ นี่ครับ มีตรงนี้นะครับ ท่ออัดน้ำยาปลวกนะครับผมละเลยไม่ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นท่อน้ำยาปลวกเราก็ต้องทำช่อง service ไว้ไม่งั้นเดี๋ยวถึงเวลาปุ๊บถ้าเกิดวันหนึ่งเกิดเขาจะฉีดน้ำยาปลวกขึ้นมาเนี่ยช่างเขาก็สามารถเปิดขึ้นมาแล้วก็อัดน้ำยาเข้าไปรอบๆบ้านได้นะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเกิดอัดไม่ได้นี่ปลวกมานี่งานเข้าเลยนะครับตรงนี้นะครับก็เป็นงานไม้พื้น ดับเบิลยู พี ซี หลังบ้านเนาะพร้อมกับหลังคาสวยๆแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานดีๆ แบบนี้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็เดี๋ยวจะมีเบอร์ขึ้นให้นะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า แปด สอง สอง สี่ สอง สี่ หรือ add ไปที่ ไลน์ แอดนะครับ at sign ที ดับเบิลยู ศูนย์ เก้า นะครับทีมงานช่างปองนะครับเชี่ยวชาญจริงไม่ทิ้งงานรับประกันนานแล้วก็งานมีคุณภาพนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ